พฤศจิกายนในพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ดวงเป็นยังไงบ้างคะ การงานนะ การงานนะคะ ระวังความปากแซบของตัวเองหน่อยนะ ระวังความปากแซบของตัวเองหน่อยนะ ชาวพฤศจิกายนนะคะ ระวังมีปัญหาปะทะกับคนที่ทำงานนะ ช่วงนี้อยากอยากชิลมากเลย ช่วงนี้แบบงานก็อยากทำแต่เที่ยวก็อยากไปนะ รู้สึกว่าเอ้ยอยากแบบอยากตามใจตัวเองมากๆนะคะ อาจจะต้องหาเวลาไปบ้าง แต่ว่าไม่ได้ไปหมดนะทุกคนชาวพฤศจิกาจ๋า พฤศจิกายนจ๋า ไปหาเวลาไปพักผ่อนได้ แต่ว่าการงานก็อาจจะต้องแบบมาทำบ้างนะ ไม่ใช่แบบพร้อมพร้อมที่จะทิ้งงานอีกในนึงนะ มีโอกาสตกงานด้วยนะคะ มีโอกาสตกงานนะจ๊ะ ระวังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ทำงานหรือร่วมทำงานร่วมกันด้วยความที่คุณปากแซบอารมณ์เสียของคุณเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเบาๆใจเย็นๆ คิดหน้าคิดหลังคิดคำพูดให้ดีๆก่อนที่จะพูดออกไปนะ คำพูดเป็นนายนะคะเอามาดูเรื่องการเงินหน่อยค่ะ ชาวพฤศจิกายน การเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินเป็นยังไงบ้างไหนดูซิการเงินนะคะเฮ้ยการเงินนะ อยากจะบอกว่าคุณอาจจะต้องแบบไม่รู้ว่าคุณอยากจะลงทุนอะไรหรือเปล่านะ เพราะไพ่ขึ้นการลงทุนแล้วแบ่งผลแบ่งผลประโยชน์กลับมานะ มีการลงทุนที่ได้ผลประโยชน์กลับมาด้วยนะ ใครจะลงทุนคิดดีๆนะ ใครจะลงทุนคิดดีๆนะคะ เพราะว่าอะไรมันมีไพ่เสียอยู่เกิดสองใบนะ คืออยากจะบอกว่าทำยังไงให้มันไม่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 เสียหนึ่งนะคะ ตัวคุณอาจจะต้องคิดหน้าคิดหลังคิดความเป็นไปได้ในการใช้เงินหรือในการลงทุนเงินให้ดีๆนะ อันนี้นะคะอยากจะแนะนำว่าให้ไปทำบุญนะคะ บ้านเด็กกำพร้าหรือไปทำบุญลงศพด้วยก็ได้นะ จะช่วยส่งเสริมเรื่องการเงินให้คุณได้ตามที่คุณคิด หรือลงทุนไปแล้วได้เงินคืนไม่สูญเปล่านะคะนะเออนะคะ การเงินมองว่าอาจจะได้เงินไปลงทุนหรือมีโอกาสมีโชคได้เงินก้อนอย่างนี้ก็ได้ก้อนนะนะคะ แต่ว่าอยากให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับว่าถวายลงศพร่วมบริจาคลงศพนะคะ ไปแก้ไปแก้ก่อนเนาะดวงจะได้แบบดีทั้งหมดนะอ่า มาดูเรื่องสุขภาพหน่อยค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพไหนสุขภาพเป็นยังไงบ้าง สุขภาพ โอ้โห สุขภาพนะคะ เหมือนใครที่เคยแบบว่าเป็นโรคร้ายแรงหรือเป็นโรคที่รักษาหายยากมีโอกาสหายนะคะ มีโอกาสหายนะ แต่ว่าเหมือนสุขภาพคุณก็รุมเร้าไปด้วยโรคอื่นๆแทนนะ อาจจะเป็นแบบว่าโรคที่แบบ มองสายตาเส้นเลือดนะ แล้วช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุความซุ่มซ่ามด้วยนะ ระวังอุบัติเหตุความซุ่มซ่าม ล้มเจ็บหัวเข่าหรือว่าปวดข้อแขนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ดูแลตรวจสุขภาพกันดีๆนะคะ หรือใครที่เคยเป็นโรคร้ายมีโอกาสหายนะ ต้องฮีลใจตัวเองเยอะ มีโอกาสที่แบบ เอ้ย มันหาย มันหายได้นะคะนะ หรือได้รับการรักษาที่ดีนะ